โอ้ ปากแปรนี่ดังถึงเยอรมันแล้วเนี่ย
Er hat das ja zusammen Gesang. ที่บ้านก็เคยมีหมาตัวยาวแต่ตายไปแล้ว16
ครับแม่
ปี
เหมือนกับว่าเราลูบตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งจะวิ่งเข้ามาตลอดเลย
คนทำงานอะไรมันไม่มีเวลาหรอก Ja, du bist auch da. Du bist auch ไม่มีขนมไม่มีอะไรมาให้เลยฮะ มาคราวหน้ามาใหม่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้มี FC มาจากเยอรมันนะฮะ มาถวายรำครับ
ค่ะผู้ชายอีกคนเดี๋ยวก่อนแป๊บ
สองสาม
โอเคหนึ่ง
โอเค สวยงามมากครับผม อ้าวชูก้ามาจากไหนเนี่ย พามาดูด้านหน้านะครับ ฝนตกแรงมากเมื่อกี้เนี่ย แรงมาก น้ำนี่แบบว่าเจิ่งเลย FC เนี่ย น้ำขังเลยตอนแรกเมื่อเช้าเนี่ย ไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มเลยน้ำขนาดเนี้ยคือต้องตกแรงนะครับ FC ตกแรงมาก ตกใจหมดเลย เนี่ยน้ำขัง ด้านหน้านะฮะ เมื่อเช้านี่ยังไม่มีน้ำเลย ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว เห็นไหมครับ FC ฝนตกแรง ไม่ต้องรดน้ำไปอีกหลายวันเลย เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก FC ฟ้าก็แรง ฟ้าแลบฟ้าร้อง แรงมาก แรกๆของ ช่วง เมษาพฤษภานะครับเนี่ยฮะ ฝนมันสาดเข้า อันนี้อยากให้ดูเพราะว่าอยากให้ดูในแนวทางที่ คือฝั่งนี้ใช่ไหมครับ FC อันนี้คือฝั่งหน้าครัวเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่ครัวนะครับว่า ฝนมันสาดเข้าไปไหม เดี๋ยวผมจะให้ FC ดูนะครับว่าฝนตกเมื่อกี้นี่แรงมากขนาดเห็นไหมครับ ฝนตกแรงมาก สาดเข้ามานะครับ สาดเข้ามา โต๊ะนี่เปียกเลย นี่เปียกใหม่ๆ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ แล้วเดี๋ยวดูข้างในว่า ฝนมันสาดเข้ามาไหม นี่ครับเข้ามา อันนี้แห้งฮะ แห้ง ไม่มีน้ำเข้ามาเลยครับ มันจะเป็นละอองเฉยๆ เมื่อก่อนมันเปียกจากการที่ ฝนมันตกมาตรงนี้ แล้วน้ำมันก็เข้ามากับสองก็คือพวกไอ้นี่แหละ น้องๆนี่แหละเหยียบย่ำเข้ามานะผม ย่ำน้ำแล้วเข้ามาเนี่ยแห้ง เนี่ยฮะ เมื่อกี้ลมแรงมากนะฟ้าฝนแรงมาก แรงครับเมื่อกี้ฝนแรงมาก พายุแรง นี่ก็แห้งนะฮะ แต่จะมีตรงเคาน์เตอร์ที่จะเปียกที่เปียกเพราะว่า จะเป็นหยดน้ำแบบเนี้ย FC ที่เปียกเพราะว่าตรงรอยต่อตรงเนี้ยมันเหมือนมันจะมีรอยรั่วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ นี่ฮะ ก็ไม่มี รอยเปียกนะครับเตาก็ปกติ เตาปกติ อันนี้ก็ถึงสาดมาก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรามีพลาสติกคลุมอยู่ นี่ก็ แห้ง เป็นการแชร์ประสบการณ์นะ FC นี่แห้ง พื้นก็แห้งครับ FC ฝนน่ะจะมาทางนี้ นะฝนจะมาทางนี้ส่วนมาก ฤดูฝนนะครับทางเป็นทางลมเข้ามา ก็มันจะยื่นออกไปไกลพอสมควรประมาณ เกือบเมตรนะครับเกือบเมตร50 ถึง 70 เซน ยื่นออกไปเวลาฝนตกก็จะตกแนวตั้งสาดเข้ามาก็มันไม่ถึง มันจะตกอยู่ข้างล่าง ข้างล่างร่องตัวเนี้ย เนี่ยข้างหลังนี่ไม่โดนเลย ตู้เย็นก็ปกติดีนะฮะ FC เมื่อกี้พายุเข้านะครับพายุเข้า
เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋
สวัสดีครับ
ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
เดี๋ยวภาษีได้กินไอ้ต้อยเราหามามีรายได้มันในกับเขาเปล่าวะ ไปเจอภาษีเปล่า
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว
ไปทำอย่างเงี้ย
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน
มาช่วยเขาหรือเปล่า
มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็มรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นะแจ้ว เดี๋ยวจะโดนภาษีเปล่าเหมือนกับมามีรายได้มาช่วยเขา แบบไปเสียภาษีเปล่าหรือเปล่าวะ จะไปโดนหรือเปล่า ใช่ป่ะเหมือนเขามีรายได้มามึงมาช่วยเขาอะไรเขาเลย เดี๋ยวก็จะหาว่ามีส่วนได้เสียกันด้วยหรือเปล่า
คนที่เขาโอนเงินเป็นเขาก็จะโอนมาเลยไง
ใช่ ใช่
ถ้า โอนไม่เป็นก็จะรอจังหวะ
ไม่แล้วกลัวในนี้จะมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่าส่วนร่วมอ่ะ ใช่ป่ะ มันจะไปลงภาษีด้วยเปล่าตัวมันอะไปภาษีอ่ะ กลัวจะมาช่วยเขาทำมาหากินอะไรเงี้ยใช่ป่ะ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
กา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
บอกไม่อยากจะ ตื่นมาแล้วรีบโทรรู้ว่าวางไม่วางอย่างนี้เลย อ่าจ้าจ้า
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
ถ่ายบ้าง
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสู
คนภาษาไม่เก่งนะครับ
งฐานเอ
ฝนก่อน มี
้
อะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่
น้ำมันไหลสูง
ย เจ้าเอ
ก็เค่ยอยู่นะ
ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละ ท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
เนี่ย เดี๋ยวงัดแล้วก็ม้วนแค่นั้นแหละ
องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์
ขึ้นลงขึ้นลงสะบัดแค่เนี้ย
ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
แล้วล่างบนล่างบนสลับอ่ะ
ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
เดี๋ยวให้มา ตวัดขึ้นตวัดลง
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้
ขึ้น แค่เนี้ย
แล้วจีบนะ
มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง
จีบแล้วสะบัด
ม้วนให้สวยเท่านั้นแหละใช่ป่ะ
ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
วน
ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ม้วนไปม้วนมา แค่รู้เนี่ยรำให้เป็นแบบเดียว
เฮ ยะเฮยะเฮยะเฮยะ เฮยะเฮยะเฮยะ
ช้าไม่มีในมือแขน
เฮ
เนี่ยมันก็จะมีแขนในมือเราผู้หญิงนะ
ยะ เฮยะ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 